ชื่นใจ
โดนแม่ไฟดูดหรือเปล่า
ปู่ว่าเนี่ยนะ
เออ
มันจะมีรสชาติที่แบบลื่นคอเลย
ฮะ
ลื่นคอ <laughs> ลื่นคอลืมแกแล้ว
ลื่นคอเลย
ลืมแกเลย และแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่ทุกท่านลอยคอ
เฮ้ย คอยรอ
รอคอยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมาพับกบ
พบกับ
นี่ พบกับใคร
กับ เราสามท่านค่ะเราสามคนนะคะกับสามน้ำผาแซ่บนะคะฉันอยากจะบอกตรงๆเลยนะช่วงนี้อ่ะแบบโควิดอ่ะระบาดมากเลยฉันคิดถึงท่านปู่
อืม
ท่านคุณปู่ท่านคุณย่า แล้วก็ท่านคุณแม่ บอกเลยว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดใช่ไหม
อืม
ฉันก็เลยเป็นห่วงสุขภาพท่านจริงๆ
อืม
เธอมียาดีอะไรบ้าง
เธอเป็นแม่หมอเหรอ
<laughs> เผื่อจะรู้จักอะไรพวกนี้ยา
ไอเรื่องยาเนี่ยฉันก็ไม่ค่อยอะไรแต่ว่าเธอรู้จักน้ำขิงไหม
ใช่ใน ทำไม
ทำไม
มันมีอะไร
เขาบอกว่าน้ำขิงเนี่ยมีสรรพคุณนะคะช่วยฆ่าเชื้อโรคฆ่าแบคทีเรีย
ฮะ
เธอเคยรู้ไหม
ไม่เคยรู้เลย
แล้วทีนี้ยังมีอีกไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ไม่ใช่แค่นั้น ช่วยในการย่อยอาหารช่วยแก้อาการท้องอืดและที่สำคัญเขาบอกว่าลดภาวะเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งด้วยดีไหมล่ะ
มันก็ดีนะ
ดีมาก
เนี่ยแต่ฉันไม่รู้ว่าเราจะเอามาทำเป็นอาหารอะไรได้มั่ง
นี่ถ้า
งั้นเราทำเป็นน้ำขิงเลยดีกว่าไหม
ไหม
ฉันว่ามันธรรมดาไปปะจะเอาน้ำขิงแล้วเอาไปให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแบบนี้เหรอฉันว่ามันไม่เก๋สำหรับพวกเรา
อย่าบอกว่าเธอคิดออกแล้ว
แกงน้ำขิงเหรอ
<laughs> ไม่ได้
ไม่ใช่เรามาแกงน้ำขิงทำไมล่ะบัวลอยน้ำขิงสิ
น่ารับทานนะแค่เชื่อ่
ใช
เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องไปเธอเป็นอะไรตาลอยเพราะฉะนั้นนะคะเราไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยดีกว่าไหม
ก็ดีนะ
ไปเลยไหม
อาจจะอยากจะ
ไปเลย
ไปเลย
ไปเตรียมวัตถุดิบกันดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ยี่ตามมานะคะ
มาแล้ววัตถุดิบในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยน้ำอุ่นๆ
น้ำอุ่นๆ
เนี่ย น้ำอุ่นนะคะแล้วก็
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเหนียว
ข้าว
เอาเหรอ
ข้าวเหนียวจะเยอะกว่า
เหนียว
เอาเหรอ
แล้วก็แป้งข้าวเจ้า
50
แป้งข้าวเจ้า50นะคะ
จ้ะ
เจ้า
ขิงนะคะ ไม่ต้องบอกว่าเท่าไหร่นะจ๊ะถ้าอยากกินเยอะก็ใส่ไปเลยทั้งหมดนะคะน้ำตาลทรายค่ะ น้ำเตยค่ะ
น้ำใบเต
น้ำใบเตย
ย
น้ำกัญชัน
น้ำอัญชัน
น้ำอัญชัน
โอเคค่ะวันนี้เราจะทำ3สีด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สีขาวเราจะทำกับน้ำอุ่นนะคะแล้วก็สีเขียวเนี่ยเราจะทำจาก ใบเตยนะคะหรือน้ำใบเตยนั่นเองแล้วก็สีสุดท้ายค่ะสีม่วงไง
เธอรู้ไหมว่าแป้งข้าวเจ้ามันมาจากที่ไหน
ไม่รู
ไม่รู้
้
นี่ไงเธอไม่ใส่ใจใช่ไหมล่ะแป้งข้าวเจ้าเนี่ยนะคะต้นกำเนิดมาจากภาคเหนือ
อ่าฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมีเจ้า
ว่าแล้วเดี๋ยวเราก็มา
อ่ะ ลงมือทำกันเลยเนาะ
ลงมือทำกันเลย
อ่ะอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวฉันไปหยิบให้
กะละมัง
กะละมังค่ะกะละมังแล้วก็หยิบถุงมาเดี๋ยวเราใส่ถุงมือ
สรุปก็ไปหยิบเอง หยิบถุงมือ
นะคะ
ไปแจกถุงมือไปแจกถุงมือไป
เดี๋ยวเราจะทำลงมือทำกันเลยนะคะ
อ่ะ
เริ่มจากแป้งก่อนค่ะนี่แป้งข้าวเหนียวเนาะแป้งข้าวเหนียวก็คือ150
Yeah
กรัมนะคะ
โอเค
ค่ะ
แล้วก็เอาแป้งข้าวเจ้านะเจ้า
ตั้งเอาไว้
นะคะ50
เจ้า
กรัมเจ้า
ถูกต้องเจ้าแล้วก็ใส่
ก็คือผสมกันก่อน
ผสมพันธุ์เข้าไปนะจ๊ะ
ผสมนะคะผสม
เนี่ยค่ะผสมเข้าไปเลย
แล้วก็คลุกเคล้านะ อุ้ย อุ้ย
โอเคนะคะแป้งนี้เราก็ผสมกันที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แบ่งให้ได้3ส่วนนะคะเพราะเรา
นะคะ
ค่ะ
จะทำ3สีก็คือสีขาวสีเขียวแล้วก็สีม่วง
โอเค นะคะ
แล้วก็
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นจ้ะน้ำอุ่น
พอแล้ว
อีกนิดนึงใส่นิดนึง
ขอโทษได้ไหม ขอถอดถุงมือได้ไหม
ได้แต่คือเดี๋ยว
ไปล้างมือแป๊บ
อ่ะไป
เมื่อกี้มันเหลวไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็จะใช้มือในการแบบ ในการนวดแป้งนะคะเพื่อจะให้แบบมันถนัดมากยิ่งขึ้นเนาะ
ค่ะ
จะได้ไม่ติดหยวมหยามกับมือ
อะ
ก็คือมันจะไม่ได้ติดมือไง
ไม่ติด
ยุ่มหยามอะไรก็ไม่รู้
อุ้ย อุ้ย อีกนิด
นิดเดียวนิดเดียวนะรอบนี้สีอื่นไม่ได้ทำเลยนะถ้าเทเยอะน่ะฉันบอกไว้แค่นี้
นิด
เร็วๆไม่เล่น
มือรอง
ว่าแล้ว
พอดีแหละนะ
โอเคเลย
นวดให้ดีนวดให้ดี
พยายามนวดให้เนื้อแป้งมันเข้ากันนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเรา มาคลิงเป็นลูกกลมๆหรือว่ามาปั้นนะคะมันก็จะได้แบบ
เหลวไปนะ
โอเค
พอเสร็จจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพักแป้งนะคะให้แป้งสีขาวไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ค่ะพักไว้
เดี๋ยว
น่ากินมาก
นะคะมันจะหนืดติดมือเลยนะคะนี่คือจะใช้ได้เลยนะจ๊ะ
คลิงให้หมดคลิงให้หมด
เดี๋ยวไป
เก็บไว้ก่อนเนาะแป้งสีขาวต่อไปจะเป็น
สีเขียว
สีเขียวนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะ
2 ช้อนเหมือนเดิมค่ะ สัก2 ช้อนครึ่งก็ได้
เฮ้ย สีเขียวเข้มเลยยกหน่อยนึงนี่ค่ะ
ใส่บีสัก5 ช้อน
พอแล้วพอก่อนพอก่อนอ๋อเอาอีกนิดนึง
เร็วเที่ยงฉัน
โอ้ย มีการตีไล่ตีอะไร <laughs> ตีเยอะไปค่ะ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้ได้เนาะ
อันนี้ได้นะ นี่นะคะถือว่า ยังไม่ได้นะคะอีกนิดนึง
ฉันว่าได้ ต่อไปเราก็จะทำอีกหนึ่งสีนะคะคือสีม่วง
ใส่หมดเลย
หมดเลยเหรอ
เออ หนึ่งช้อน 2 3 4เอาเละแล้ว อัญชันเนี่ยพอเรามันออกมามันไม่ถือว่าจะเป็นสีม่วงเลยเนาะ
แต่สีมันก็สวยมาก
ตอนนี้สีกำลังสวยเลย
แล้วถ้าอยากได้สีชมพูล่ะต้องสกัดจากอะไร ถ้าสีเหลืองล่ะฟักทองได้ไหม
มะม่วงก็ได้นะ
เอาดีๆจริงไหม
ไม่รู้
แบบนะคะ
อุ้ยเธอมีกรรมวิธีนะ
ทำไม
แบบใช้กำปั้นใช้อะไรนี้ด้วยอุ้ยเธอเก่งมาก ไอ้ยะ
มันเยอะอันเนี้ย
ฉันนึกว่าทุบหัวปลา
อ่ะ ได้มาแล้วนี่ค่ะกับสีจากดอกอัญชันค่ะ
ต่อไปได้ทั้ง3 สีแล้ว
ค่ะ
ทำอะไรต่อ
ทำอะไรต่อ
เดี๋ยวเราก็มา
ตั้งเตาทำน้ำขิง
ตั้งเตา
โอเคอันนี้พักไว้ก่อน
อ๋อ ก่อนที่จะไปปั้นเฮ้ยก่อนที่จะไปตั้งเตาเรามาปั้นเลยดีกว่าเดี๋ยวฉันไปเอาจาน
อ่ะฉันล้างมือ ก่อนที่เราจะปั้นเนี่ยในจานเราเนี่ยต้องโรยแป้งไว้ก่อน
ใช่แล้วเพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้แป้งมันติดจานมันจะได้นวดแล้วก็จะได้ปั้นง่ายขึ้น
โอเค แล้วเทคนิคการปั้นล่ะคะ
เทคนิคการปั้นนะคะง่ายๆเลยนะคะเราก็มาแบ่งก่อนว่า นะคะแต่ละสีทำเป็น เนี่ย ยาวๆ
เขาเรียกว่าคลิงยาวๆ
คลิงให้มันเป็นเส้น
คลิงให้ยาวๆเป็นเส้น ของฉันเป็นเส้นไปไหนอะ เธอแป้งฉัน เอาแค่นี้พอ
ยิ่งลูกเล็กอ่ะก็จะแบบ
อร่อย
อร่อย นะคะ
ก็ทำเรื่อยๆไปเลยค่ะจนหมดแป้งที่เราปั้นเอาไว้นะคะ
อันนี้คือแนะนำนะคะถ้าเรากินไม่หมด ให้ป้าข้างบ้านค่ะนะคะ
นึกว่าให้เก็บไว้อย่างนี้
หลังจากนี้ค่ะพอปั้นอะไรเสร็จเนี่ยเราก็จะไปตั้งหม้อเพื่อจะทำน้ำขิง
ใช่ปกติอ่ะไม่กินเลยนะน้ำขิงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันรู้สึกแบบขมๆแต่พอลองมากินกับบัวลอยอ่ะคือดีอ่ะนี่ใช้คำว่าดีได้เลยดียอยักษ์กะลันด้วยนะแล้วบางคนอ่ะใส่แบบไม่ใช่เฉพาะบัวลอยอย่างเดียวนะใส่ข้าวโพดไปด้วย มะพร้าว เผือกทับทิมกรอบ เป็นอะไร
ก็เห็นมันก็เลยไปก่อน
เสร็จยังของเธอ
อันสุดท้ายแล้ว
ของฉันเสร็จแล้วนะจ๊ะ
ฉันก็เสร็จ
อะไร อ่ะนะคะนั่นก็คือปลาจะเสร็จแล้วเป็นรูปวงกลม
ใครเสร็จก่อน เสร็จแล้
บางคนก็เป็นรูปวงรีนะคะบางคนก็เท่ากันบางคนก็ไม่เท่ากัน
ว ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้นำแป้งมาปั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราได้ทั้งหมด3สีแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราต้องมาต้ม
ค่ะ อ่ะ
นะคะต้มในส่วนของแป้งก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะนะคะแล้วก็เราใส่น้ำลงไปนะคะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะย้ำนะคะต้มน้ำให้เดือดซะก่อนนะคะแล้วก็พอหลังจากเดือดเสร็จแล้วก็นำในส่วนของแป้งที่เราปั้น
เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์
เสร็จแล้วนะคะก็คือให้มันลอยขึ้นมาแล้วเอาไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ
ให้มันลอยตัวแล้วก็ ยาว นะคะเดี๋ยวเราก็จะรอนะคะให้น้ำนะคะเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วมันจะบอกเราบุ้ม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 มันบอกเราว่าบุ้ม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 ให้เราเอาเนี้ยลงไปได้เรียบร้อยเลย
ก็คือเรียกชื่อดารา
ทำไม
บุ๋มปนัดดา
ลองใส่สักลูกสองลูกสิ
เยี่ย
ตกใจมาเลย
อ๋อตกใจเยี่ย
ตอนนี้มันลอยยังคะมันลอยแล้วเธออันที่ลอยอะตักมาได้แล้วจ้ะอีหนู
จริงเหรอ
โอเคนะฮะตอนนี้เราได้เอาอะไร
บัวลอยเออถูกแล้วบัวลอยมันน็อกในน้ำเย็นนะคะ
มาน็อกในน้ำเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหม้อนะคะเพื่อจะมาต้มน้ำขิงกันต่อนะจ๊ะ น็อกไว้ก่อน แล้วค่ะตอนนี้นะคะก็มาพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับน้ำเย็นนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็ตั้งไว้
ถูกต้องค่ะ
เขาเรียกว่าน็อกน้ำเย็น
ก่อน
เออ
ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำขิง
น้ำขิง
อ่ะต้มน้ำก่อนเลย
อ่ะให้เธอต้มน้ำก่อนอ่ะ
ต่อไป
ยังไงทำยังไงดีเนี่ย
เตรียมอุปกรณ์ค่ะก็จะมี ขิงน้ำตาลทรายเอาหุ่นพยนต์เอาไม่ใช่เอาขิงนะครับเลาะเปลือกหรือขูดเปลือกออกก่อนนะคะแล้วก็จะได้ลักษณะอย่างนี้
ทำไงต่อคะ
แล้วก็เราก็ตีนะคะ พอประมาณเครื่องปรุงต่อไปนะคะเป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลเนี้ยบอกตรงๆเลยว่าใครชอบหวานใส่เยอะ
แต่บางคนก็คือไม่ใส่นะ
บางคนก็คือจะแบบกินแบบน้ำขิงแบบสดๆแต่วันนี้นะคะเราก็ขอใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะจ๊ะเราให้น้ำเดือดก่อนนะคะ
ได้เวลานะคะใส่น้ำตาลได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่สัก3ช้อนดีกว่า เพื่อให้กินง่าย
1นะคะ3ช้อนแล้วนะคะพยายามอย่าใส่น้ำตาลเยอะนะคะเพราะว่าไม่งั้นนะคะเบาหวานจะตามมานะคะลูกค้า ถือว่าหน้ามันคล้ายหม้อไหม <laughs> หน้ากลมๆ น้ำตาลอีกก็ได้นะ เอาไหม
ไม่ได้แล้วแต่
ไม่ได้แล้วคืออะไร
เดี๋ยวสิมันยังไม่ออกมันคือรสขิงยังไม่ออก ได้แล้วของฉันได้แล้วของฉันได้แล้ว
โอเคก็เอาอันนี้ใส่ถ้วยเลยใช่ไหมเรามาชิม
ง่ายๆเลย
นำบัวลอยที่เราไป
น็อกกันมาน็อกน้ำเย็นมาเรียบร้อย
น็อกน้ำเย็นมาเรียบร้อยแล้วใส่ถ้วยนะคะแล้วก็
น้ำขิงใส่มาเลย
ใส่น้ำขิง โอเค
อุ้ยสีสวยมากน้ำขิงแบบสีสดใส
ลดลงตัวแล้ว
โอเค จัดจานเลยเดี๋ยวเอาไปให้เขาแม่แดงฉันจัดไว้สวยไหมเธอ
ดีมากอ่ะดอกบัวหลังบ้านใช่ไหม
ใช่ดอกบัวหลัง บัวลอยสีสวยมาก น้ำขิงมา เมื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจัดจานสวยงามงดงามมากทำไงต่อ
เสร็จแล้วนะคะ
สวยไหมคะสวยเลยเนอะ
สวยสิ ไปเลยดีกว่าไหม
ไปเลย
โอเคไปก่อนนะคะ
ไปก่อนละค่ะพาไปให้พ่อคุณตา
ใครล่ะคุณตาใคร
คุณตาไงคุณยาย คุณย่า
เอาเยอะนะแล้วเสร็จสั่งหมดแล้ววันนี้ไม่รู้ว่าร้านมันส่งอะไรมา
เป็นบัวลอย เป็นบัวลอยน้ำขิงค่ะคุณพ่อคุณแม่
เนาะ
ชิมกันดีกว่า
ได้ อ่ะฉันขอชิมคนแรกนะ มันเนื้อมันสั่น
เฮ้ย
ชื่นใจ
แม่ไปดูหรือเปล่า
เปล่าเลย
หัวสั่นจ้ะ
อร่อยว้าวว้าวว้าวเลย
มันร้อนขอเป่าหน่อย
มันร้อนเป่า เป่าขนาดนี้นู่นไปเล่นพับ
กระดาษมัน เป็นไงบ้างอะร้านของมานะ
อร่อยร้านมันได้ฝีมือตามันเต็มๆเลยแหละ คุณปู่นะ นี่ปู่แหละมันทำให้เราทุกวันทุกวันทุกวันเลย ไอ้หลานเราอะ
ไม่รู้ว่า ปู่ว่าเนี่ยนะ มันจะมีรสชาติที่แบบลื่นคอเลย
ฮะ
ลื่นคอ แต่ลื่นคอลืมแก่เลยลืมแก่เลยแล้วน้ำขิงเนี่ยนะมันจะช่วยแบบชำระล้างเสมหะลงไปเลยคอมันจะโล่ง
พวกคุณตาพูดไปหมดแล้วคุณยายไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
แม่พูดสักนิดนึง
โอ้โห เด็กมันทำดีจริงๆน้ำขิงก็โอ้โหลื่นคออย่างที่เธอบอกกันแหละอีลุง ไอ้ตาเอ้ยไอ้ตัวว่าไง
อร่อย อร่อยค่ะคุณพ่อคุณแม่
นี่แหละนะเกิดมาคนหนึ่งเราก็ได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเพราะหน้ามันเหมือนกันเลย
หน้าเหมือนคุณแม่
รอยยนต์น่ะหน้าเหมือนฉันเลยอีหนูตอนเนี้ยเราตามหลังมาติดๆเลย
งั้นบอกให้เราติดตามมันทางไหนนะ
บอกเลยจะติดตามอีหลานเราด้วยเถอะโอ้โหไปสุพรรณ
แล้ว คุณแม่ไปสุพรรณแล้ว
เอาติด
ตามเราหลายช่องทางเลยอีหนูอีหลานบอกเลยช่องทางอะไรก็ YouTube แล้ว Facebook
ไอ้ย่า
IG อะไรนะอะไร
อีกหนึ่งช่องทางก็คือลุนทอกใช่ไหม
คืนทอก
ไม่ใช่
อะไร
TikTok ไปติดตามหลานของคุณย่าคุณยาย <laughs> คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้หลานของพวกเราด้วยนะคะ
โอเคจนวันนี้เราสามคน ขอลากันไปก่อนนะ
อ๋อขอลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยเนาะ
โอ้
เดี๋ยวได้